ได้ ถ้าคนซื้อไปแล้วมารีวิวให้พี่ฟังหน่อยนะว่าเฮ้ยกินแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง พี่จะบอกว่ามันเป็นวิตามินธรรมชาติ 100% แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยพี่ก็เลยอยากมาบอกให้ทุกคนฟังเพราะว่าถ้าเราไปซื้อราคาเต็มมัน790แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นโปรโมชั่นซื้อ2หลอดเนี่ย999อีก ส่งก็ฟรีแถมได้กระบอกน้ำด้วย จะได้ไปชงใส่ด้วย มาบอกแล้วนะ นี่ไงคนที่เป็นสิวเมื่อกี้ใครถามพี่อ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยมันช่วยลดสิวด้วยนะ ตัวเนี้ยตัวสีแดงเนี่ยพี่บอกว่ามันเสริมภูมิคุ้มกันนะแล้วก็พวกคนที่มีปัญหาพวกสิวอย่างเงี้ยมันช่วยแบบช่วยลดสิวด้วยแล้วก็ ทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยอันเนี้ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องสิวอยู่อยากได้ผิวด้วยอยากได้ภูมิคุ้มกันด้วย แนะนำเลยตัวสีแดง แต่ถ้าใครแบบอยากเผาผลาญอยากผอมอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำตัวสีเขียวจ้า ยังไม่ถ้าเรายังไม่มีเงินพอที่จะซื้อขนาดนั้นนะเราไม่ต้องรีบเราก็คือรอมีเงินแล้วก็ค่อยๆซื้อแล้วลองกินดูอันเนี้ยมันคือมันได้สุขภาพจริงๆที่พี่แนะนำมา ส่วนผสมคือดีมาก เจ๊กินมานานยังพี่กินมา2 เดือนแล้วพี่กินตั้งแต่ไปแข่งที่ VNL แล้วก็กลับมาแล้วก็กักตัวอีก14 วันแล้วก็ตอนหลังจากนั้น14 วันก็